สวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ ขณะนี้เฮา จอดปั๊มครับพี่น้องก่อนออกเดินทางครับ นี่ครับเป็นปั๊มปตทครับ ก่อนออกเดินทางเขาจะจอดปั๊มตลอดครับ ปลาลัดมาแล้วครับ ถึงเด็กน้อยบ่ท่านครบครับแกกับบ่ท่านออกครับถึงจะออกมาครับนะครับ จะเป็นแบบนี้แหละครับตลอดครับพี่น้องเพราะว่า ส่วนมากจะบ่ค่อยได้ออกพร้อมกันครับบ่ค่อยได้เดินทางออกมาพร้อมกันครับ ปลาลัดออกมา จอดทั้งบนสี่คันครับ ที่จอดปั๊มว่าจะได้ออกกะ ต้องรอพร้อมกันนะครับ ต้องรอคนครบไผครบก็ออกก่อนครับบ่ได้หากันครับเดินทางไปเดินทางมันเลยครับ บางเทื่อนก็ฟ้าวครับ ได้ยัง หาเด็กหน่อย ให้มันครบกันแล้วก็เดินทางออกไปครับ ได้อะไรกิน ปลา สองร้อยโลครับสองร้อยโลเหมือน ตรงพออาทิตย์เท่าครับพออาทิตย์เท่าจะได้อะไรกินครับ ได้ยังกิน
ซื้อแนวซื้อข้าวซื้อ
โอ้วันนี้ผิดคาดครับบ่มีมาม่า มื้อนี้บ่ไกลปานใดครับสองร้อย สองร้อยโล ครับจอดปั๊มก่อนปั๊มบ้านกวดครับก่อนออกเดินทางเนาะ กินข้าวกินน้ำ แล้วก็ขึ้นไปนอนเต็มอิ่มครับ สองร้อยโลอาจจะประมาณเที่ยง ประมาณนี้ครับ ดีครับ <laughs> อะไร
ตายแท้
ฮะ
ไม่ได้กินง่ายดอก
<laughs>
โอ้ยไม่ใช่ความแพงแค่นั่น พวกโรคจิตจับหนุ่มจับ
หยุด <laughs>
ไม่มันมีคาเฟ่อุ้ยทุเรียนอ่ะพ่อ พ่อ
ฮะ
ตรงนี้ไม่ลงเซเว่นดีกว่าเนาะ
ไม่ลงเซเว่น
เตรียมตังค์ไว้กินทุเรียน
<laughs>
โอ้ยอ่ะ
จะออกจากแยกมาครับพี่น้องออกจากแยก โรงเรียนมา กาแฟ <laughs> ทั้งกาแฟทั้งโค้กครับแมว <laughs> มันบังหน้ามัน <laughs> เอาบังหน้าเพื่อนมันวะ <laughs> นี่ครับพี่น้องออกจากแยกโรงเรียนบ้านเนินงามมากครับ เลยครับกระตรง เลี้ยว เลี้ยวขวาแล้วเขาตรงออกมาเลยครับตรงออกมาปุ๊บเข้ามา เข้าตัวอำเภอครับ อำเภอบ้านกวดครับด้านหน้าครับ ในตัวอำเภอเข้ากับยิ่งตรงยาวเลยครับทีนี้ ก็มีหลายเส้นครับให้เลือกครับแล้วแต่ไผสิไปเส้นใดครับ เดินทางออกได้หลายทางครับ ถ้าตรงไปเส้นนี้ไปอ้อมอ้อมไปเส้นนี้ก็ออกได้เลยพี่น้อง อ้อมไปเส้นนี้ก็ไปออกอุบลไปไปสุรินทร์ไปอุบลไปได้คือกันครับถ้าไปด้านนี้ครับ แต่เราจะไปสุวรรณภูมิครับจังหวัดร้อยเอ็ด เราก็จะออกซ้ายตรงขึ้นไปบ้านกวดครับ เดินทางตรงขึ้นไปเรื่อยๆครับฮะ อีหยังก็อ๋อ <laughs> ครับเมื่อคืนถือว่าโอ้โหแบบ ตรงๆเลยครับว่าปลื้มแห้งครับเมื่อคืนเพราะว่า ล้นครับเมื่อคืนนี้คนหลายแห้งครับภาพบรรยากาศ คนหลายในช่วงหัวค่ำครับพี่น้อง คนหลายในช่วงหัวค่ำเลย ตั้งแต่เฮาบ่ทันได้เริ่มตั้งแต่เริ่มเช็คซาวด์คนก็เริ่มเต็มแล้วครับ คิดอยู่ว่าสังกะสีพอบ่น้อบ่ได้ขยายสังกะสีอีกบ่ครับ พากันยืน สุดยอดครับ ถือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เหนียวแน่นเลยครับ โดนๆได้มาเทื่อ ถือว่าสุดยอดครับพี่น้อง รถหลายครับทาง ทางดีเลยนะครับพี่น้องแล้วก็ บอลบ่มั่นใจว่าฝั่งใดเพิ่นไปชายแดนครับเพราะบอลก็บ่เคยมาครับเส้นนี้ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ